เฮลโล สบายดี มื้อนี้ Laty ก็สิมาไปลิ้นวังเวียงกับเพื่อนนะคะ เพื่อนคนจีน แล้วก็มีนา มาด้วยกัน
ตอนนี้ก็อยู่เส้นทางด่วนของเวียงจันทน์ไปหาวังเวียงเนาะ ขี่รถไปก็ 2 ชั่วโมง ถ้าคนอื่นขี่ก็สิประมาณชั่วโมงครึ่ง เพราะว่า Laty กับมีนาค่อยๆ ขี่ไปเนาะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็สิฮอดวังเวียงแล้ว
นี่น่ะ เอาเงินไปให้เขาเจ้าค่าทาง เอาให้เคิ่งเดียว 100,000 กับ 39 แล้ว เอาให้เคิ่งเดียวพวกเจ้า Laty สิให้เบิ่งเด้อ เคิ่งเดียวเป็นของจั่งใด เพราะว่า 39 แล้วให้เขาเจ้าเคิ่งเดียว ตลกแท้ว่า ตัวนี้เนาะเป็นเคิ่งเดียว <laughs> เพราะว่ามันยากฮอดดอกแรกเขาซ้ำนี่ ดี ดึงมาเลยมันขาดนะ <laughs> ตลกจังเลย
ตอนนี้ก็ฮอดจุดเป้าหมายที่มาฮอดแล้วเนาะ วังเวียงวังใจ ชาวต่างชาติเขาก็หลายเนาะ เขาจะมาหลิ้นน้ำแล้วก็มาล่องเฮือ ก็สิประมาณนี้
บ่ได้มาจ้ะ ตอนนี้ Laty ก็อยู่ที่วังเวียงเด้อเจ้า อากาศของวังเวียง ครึกครื้นหลาย นักท่องเที่ยวก็หลาย แหล่งท่องเที่ยวของ สปป. ลาว ที่วังเวียง ธรรมชาติ โตที่นู้นเนาะ สุดๆ ขัวที่นู้นก็เป็นวังสงวน เป็นวังสงวน มีถ้ำด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็สิกินข้าว เอาแฮงไปเข้าถ้ำ เพราะว่าอยากไปเห็นถ้ำนางลม ถ้ำลม
วิวก็สิเป็นจั่งซี้เด้อ วิวงามๆ เนาะ
ตัวนี้ก็เป็นจุดด้านหน้าของปากถ้ำเด้อ มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ตรงไหน เข้าไปจั่งใด เขาเจ้าก็จะแนะนำอยู่นี้เนาะ ก่อนสิไปเฮาเข้ามาก็ได้ซื้อปี้เนาะ เฮาก็เอาปี้โตที่เฮาซื้อหั้นมายื่นให้เพิ่น ยื่นให้เพิ่นอยู่ป่องขายปี้เนาะ แล้วก็จะพากันขึ้นไปเทิง ขึ้นไปเทิงไปดูถ้ำ แล้วก็ไปดูธรรมชาติที่สวยงามอยู่ข้างเทิงข้างบนเนาะ พากันไปเลย ก่อนสิไปก็อย่าลืมเด้อ จับเอารูปอยู่ข้างหน้าที่เอาปี้ไปยื่นด้วยนะคะ บูชาเอาเท่าใดก็ได้ แล้วก็เอาไปบูชาไปขอเพิ่นว่า ข้าน้อยจะเข้าถ้ำ จะเข้าไปในให้ฮักสมฮักษาได้เด้อ ก็สิประมาณนี้เนาะ
อยู่ในก็สวยค่ะ คนสวยเข้าไปในแฮ่งสวย ยิ่งสวย ยิ่งงาม ถ้ำลมหวา แม่นบ่ ถ้ำลมเนาะ คนก็หลากหลายเนาะที่เข้ามาในถ้ำนี้ ถ้ำลม เป็นถ้ำลม Laty ก็บ่ฮู้ว่าไปสุดอยู่ไส ว่าถ้ำ ในถ้ำก็สิประมาณนี้เด้อ เป็นถ้ำลมเนาะ สวยมากเลย คนก็หลายๆ โอ้ย คือไกลแท้ ข้างหลังก็มี
ผจญภัยชีวิตอยู่ที่วังเวียง ย่างมาฮอดเท่าใดก็บ่ฮู้ว่ามันจะซอดไปทางใดก็บ่ฮู้ ก็ไปตามเขาเจ้ามาเนาะ
ทางออกคือสิเป็นตัวนี้
นักท่องเที่ยวก็หลาย ก็สิประมาณนี้ ฮอดแล้วเด้อ บ่อนออกก็บ่ได้ไกลหลายเนาะ ข้างในถ้ำก็เย็นหลายพวกเจ้าเลย บรรยากาศก็ โอ้ย เย็นสบาย หลังจากที่ซอดแล้วก็ออกกลับเนาะ ออกกลับแล้วก็มีน้ำซวง อันนี้เอิ้นน้ำซวง ที่ฝรั่งที่ต่างชาติเขาเจ้ามักเล่นน้ำ มักลองน้ำ มักล่องเฮือ มาแต่อยู่ข้างบนเนาะ ล่องมาที่จุดอะไรก็ไม่รู้ Laty ก็บ่เคยลองเนาะ ธรรมชาติของวังเวียงมีเสน่ห์หลายเด้อพวกเจ้า ธรรมชาติดีหลาย ตอนนี้ Laty ก็จะออกกลับแล้ว เมื่อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแล้วเนาะ อากาศก็เย็นๆ ดีๆ มื้อนี้ก็จะไปซอกกินข้าวกินน้ำ แล้วก็ไปเลาะตลาดมืด บรรยากาศตลาดมืดก็สิประมาณนี้ น้องชายก็เอากระเป๋าไปหน่วยหนึ่ง แล้วก็นี่นะก็อยากได้กระเป๋า แล้วก็หาสิเลาะไปเติมเนาะ เลาะเต็มเลาะก็เจอฮ้านเหล้าซะด้วย แล้วก็ชอบเหล้าเนาะ ก็บ่ไหว พากันกินเหล้านิดนึง แล้วก็สิไปพักผ่อนนอน มื้ออื่นค่อยเที่ยวต่อ ก็สิประมาณนี้ ขอบใจเด้อเบิดทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งช่อง Laty ในวัน